กาฬสินธุ์ครับขออภัยครับหลวงปู่บุญมากัตปุญโญครับหลวงปู่เจครับกาฬสินธุ์
สาธุ วันนี้งานพุทธาภิเษก
กับพระราชนาท่านพระครูโสพลสราธิการหลวงปู่ขำเจสาโร
พระกิ่ง เทพประสิทธิ์ของคุณอานวกิจที่วัดท่าสะแบงนะครับ
วัดหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามกับพระราชนาพระครูภาวนาชยานุสิทธิ์
เกจิร้อยแปดรูป มีองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
หลวงพ่อสุริยันโพสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็น
มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม กับพระราชนาท่านพระครูธรรมคุณาภรณ์หลวงปู่ศูนย์จันทบันโดกับวัดป่าอิสระธรรม
โทษ
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร กับพระราชนาท่านพระครูปริตรรมสารหลวงปู่มหาบุญมี
อ่าหลวงหลวงหลวงปู่ว่าล่ะ
วัดสันติวันพันธาตุอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ปู่ศิลาว่าล่ะ
กับพระราชนา พระอาจารย์อุดรคัตโบกับวัดป่าดงเมืองอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ กับพระราชนากับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
หลวงปู่ศิลาเดินทางมาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ
ธรรมอุทยาน อธิบดีสงฆ์วัดพระธาตุหมื่นหินองค์อุปถัมภ์พระธาตุพนมครับ กับพระราชนาพระอาจารย์อุดรคัตโมครับวัดป่าดงเมืองอำเภอร่องคำได้ขึ้นนั่งประจำปก กับอาราธนาท่านพระครูสารธรรมาภรณ์หลวงปู่เฉยกับลูกศิษย์หลวงปู่วรพจน์กับที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
หลวงพ่อสไลนะครับ เจ้าตำรับเสือหัวขาดแห่งเมืองขอนแก่นนะครับ
กับอาราธนาพระอาจารย์ณัฐพลอธิกิตโตสำนักสงฆ์ภูพระจังหวัดยโสธร
หลวงปู่ลายครับ
กับอาราธนาหลวงพ่อแก่นคัมภีรมุนีกับ พระครูโพธิสุวรรณรัตน์กับวัด สุวรรณรัตน์โพธิยารามอำเภอรำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับได้ขึ้นนั่งประจำปก
หลวงปู่พระมหาศิลา
กับอาราธนาครับเทพเจ้าด่านขุนทดครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ท่านพระครูวิสุทธิวิทยาคมวัดบ้านไร่
จำที่แล้วนะครับ อ้าวอาจารย์โอ้ยนึกว่าไผ
อำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมากราบอาราธนาพระมหาเมธีอริยวังวังอริยรังสีกับ ปริญญาธรรมเก้าประโยคกับผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวง
หลวงปู่พระมหาศิลา จำที่แล้วครับ
จังหวัดนครราชสีมาครับวัดสแกครับ
อาจารย์
กับอาราธนาท่านพระครูประกาศโพธิธรรมหลวงปู่สุขจันทูปโม อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์กับอาราธนาท่านพระครูวิชัยสารกุลหลวงปู่หมุนสุวิชโย วัดพุทธโมคคารารามจังหวัดสกลนคร กับอาราธนาพระอาจารย์ประกรณ์กันตวีโรวัดถ้ำผาแดงจังหวัดสกลนครครับหลวงพ่อประกรณ์มาแล้วครับ ขึ้นนั่งปรกอธิษฐานจิตขอกราบอาราธนาครับ
ถ่ายวิดีโอไปแล้วอาจารย์
วัดท่านเสริมยิ่งใหญ่ประการตาครับพระรามหลวงจังหวัดสกลนครครับ
ถ่ายวิดีโอเรียบร้อยแล้ว
กราบอาราธนาหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์พระครูประโชติปัญญากรครับวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมากราบอาราธนาพระครูสิทธิธรรมธรครับหลวง
คือเป็นทุดงไก่เหรอครับ ท่าน
หลวงตาส่งครับวิรินทโลครับวัดหนองว่า จังหวัดนครราชสีมากราบอาราธนาหลวงพ่อเหินบุญเกตโตครับสำนักสงฆ์เพชร
อย่าอย่าคูเคครับวัดท่าสะแบงครับ ถ่ายรูปร่วมกับหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ
พญาพานจังหวัดเพชรบูรณ์ กราบอาราธนาท่านพระครูอุดมธรรมจิตหลวงปู่ขุน อนุตตโรครับวัดใหม่ทองสว่าง ได้ขึ้นนั่งประจำปกครับเจ้าพระเจ้าวาริชำราบครับรูปนี้คราวนี้เวทมนต์คาถาอายุยืนครับ
แน่นอนแน่นอน อาจารย์แน่นอน
พระครูวิราชจิตจาธรหลวงปู่บัวสอนโอภาโสครับเจ้าวัดวัดหลวงเจ้าคณะอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับรูปนี้
หลวงพ่อชไหนนะครับ
ผู้นำคณะสงฆ์
โอ้
พระสงฆ์รูปสำคัญครับพระครูวิโรจน์คุณาภรณ์หลวงปู่เร็วชันทโกพระกราบราธนาครับเทพเจ้าตาลสูงครับวัดหนองโทเทพเจ้าแห่งหนองโทอำเภอตาลสูงจังหวัดอุบลราชธานี
หลวงปู่หลวงพ่อ หลวงพ่อ พ่อขอเลยครับ <laughs> เมื่อแล้ววะ <laughs>
กราบอาราธนาพระครูบวรจันทโสภณหลวงปู่จันเตชวโรครับ วัดนารังอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีขอกราบอาราธนาครับ
โอ้ย
ขอกราบอาราธนาท่านพระครูเกษมธรรมานุวัฒน์ ญาท่านเกษมครับวัดเกษมสำราญหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอตะการพืชผลครับ
โอ้โอ
จังหวัดอุบลราชธานี
พระพรหมนะครับท่านพระพรหมหลวงปู่พระพรหมนะครับ
ขอกราบอาราธนาท่านพระครูสารธรรมสารธรรมประคุณครับหลวงพ่อเจ้าคุณด็อกเตอร์
เดินทางมาแล้วนะครับ
ท่านพระครูด็อกเตอร์กับหลวงปู่รอดธรรมจินโนวัดกุดคูน จังหวัดอุบลราชธานีขอกราบอาราธนาครับ
เอ้า
กราบอาราธนาหลวงปู่ทานาควันโน เจ้าอาวาสกับวัดศรีสว่าง นารามอำเภอโพไทยจังหวัดอุบลราชธานีครับหลวงปู่สมชายวิจิตโตวัดสวนหิน ผานางคอย อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีขอกราบอาราธนาครับขอกราบอาราธนาท่านพระครูมงคลสุวรรณกิจหลวงปู่ศรีอนุตตโรครับ
หลวงปู่เจ้าขุนแผนนะครับ
วัดบ้านคำขา สามัญเทพวรารามครับท่านพระครูสุชัยวรธรรมหลวงตาขึม
หลวงปู่
รองเจ้าคณะอำเภอยางชุมน้อยครับจังหวัดศรีสะเกษ
พระวัชรจิตโสพลนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีครับ
กราบอาราธนาพระอาจารย์สำเร็จหงส์สำนักปฏิบัติธรรม พุทธสถานมหา นวมงคลจังหวัดอุบลราชธานีขอกราบอาราธนาครับ กราบอาราธนาท่านพระครูภาวนาพัฒนบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหลวงพ่อสมหมายวัดป่าจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ท่านพระครูสารธรรม มา มาพรหลวงปู่เฉยนะครับ
กราบอาราธนาท่านพระครูสุตตกิตตานุยุต
ที่ปรึกษา คณะ เจ้าคณะอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นครับ
หลวงพ่อมหาปุ่นสิริโสภโน กราบอาราธนาท่านพระครูธรรมธรประกาศสิทธิชุตินทโรเจ้าวาดวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามจังหวัดร้อยเอ็ด กราบอาราธนาท่านพระครูปรัตนาธรจันทสาโลหลวงพ่อจะไหนเสียหัวขาดวัดสังฆปีดีจังหวัดขอนแก่น รูปนี้ขลังครับมีเวทมนต์พระคาถารูปนี้สำคัญครับรูปสำคัญพระอาจารย์ลุงแสงครับท่านพระครูสารพันวิสุทธิ์
หลวงพ่อเจ้าคุณสงวนนะครับ